นะครับปกติสิเป็นเที่ยงคืนโดยประมาณครับเอิญดวงวิญญาณ
ค่ะ
แต่ว่าที่มาจะพาของเฮาเมื่อนี้นะครับประสงค์ที่สิเอิญสกอนเนาะนะครับเพื่อนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเหตุงานหลายมือหลายเว้นนะครับสิเมื่อยจักน้อยหนึ่งนะครับย่านนะครับผม ย่านว่าเต็มที่กับที่งานปไหนประกาศศรัทธาที่ว่าจะผ่าสกอนกันละกันครับ โอ้ย โอ้ย เราเพิ่นมา อยากเอ่ยอยากอย่างม่วงมั่งเป็นตาหน้าไอ คิดอยากน้ำความเจ็บ คิดอยากน้ำความตาย มันสิมาเลียนจอ มันขอไว้อี กาบอกฟัง มันขอไว้อีกาบอกฟัง อนิจจังวัฏสังขารา เอ้ยโน โอ้ยโน เออ ลา และจังว่าสังขารคนอย่ามานอนหลับไหลชีวิตได้สิมินมอ เวลาบ่เคยรอสายนาทีบ่อยู่ข้างชวนจอบ่แก่กัน เหลียวมองเบื้องรอบด้านการเกิดแก่เจ็บดับ หอดเวลา พญายมสิมาหับแม่นเด็กดีกระนำผล ไปบ่กลับหลับบ่ฝืน ฝืนบ่มีดีบ่พูนสังขารคนมันจริงแน่พวกพ่อแม่พี่น้อง คือคือข่อยแน่บ่น้อง ผมสามารถคิดพ่อผมยาสีดำพัน บนสิพันลายพันแก่สาลาดอกมาไก่ เกิดมีเจ็บมีไข่ภัยพิบัติทั้งสี่ ความเกิดแก่เจ็บตาย แม่นจะไหนก็ต้องพออีหลีสิมีเงินหมื่นล้านมาซื้อผัดบอกฟัง เฮาได้ยังนุ่มแน่มกำลังตึงกำลังเต็ม ไผมาเห็นก็ว่าสวยบางงาม อยากจูบดมทรงแก้ม พี่น้องเอ๋ย จากน้อยนี่ ค่อยมาเล่นหนังเนื้อสิแปรเปลี่ยนเป็นแนวไม่เนื้อกะสิเหี่ยว ตากะสิฟาง หลังกะโคดโกงกลม ลูกก็โอยนั่งก็โอยผมซ้ำผัดงอกน้ำ ข้างละเป็นคำมั่มปากแขลอนนอฟันอุด มีแต่แนวสำลุดแก่สลาดอกลงแล้ว ละเป็นน้ำสังขารแล้วเพพัง ยังบ่อยู่ อานิจจังวัฏสังขาราพระเพิ่นยังบอกให้หูคือบ่วงดอกมัดแอว บอกว่ามีเกิดแล้วมีแก่ตามมา มีแก่แล้วเจ็บผาเลียนมาหา สู้เมื่อนี้โลกต้องโตบ่มีอารักษาให้หายได้ และพี่น้องเอ๋ย และเพิ่นมา โลกไตไว้เป็นไห้ คือโลกหัวใจไว้ แทบบ่ได้ไทยป่วย ลำเมื่อนี้เรามองสิไว้ เข้าไปในป่าซา อยากเห็นหน้า ผู้อยู่น้ำอยากเห็นหน้า ผู้อยู่น้ำ ขอให้ปุ่มเสด็จคนโอ้ย โอ้ยโน โอ้ยโน เออ เอลานา เอาแต่ช่วงนี้ครับไปคุณจินนี่หมอลำจินนี่บรรดาเสียงทองนะครับเอิญเอาดวงวิญญาณผู้ลงเสียหายตายจะจากไปครับอาจารย์ครับเปลี่ยนขี้เป็นหมอลำผู้ยิ่งแบบนี้
ค่ะในช่วงเวลาที่น้องจินีกำลังเอิดดวงวิญญาณพี่น้องอยากส่งดวงวิญญาณนะคะอีพออีเมนะคะมีหาบาทสิบบาทหนึ่งนะคะยี่สิบบาทเก้าเก้านะคะส่งดวงวิญญาณนะคะอีพออีเมนะคะเพื่อนะคะได้ไปซื้อนะคะทางขึ้นสวงสวรรค์นะคะกะเรียนเชิญได้เลยในช่วงที่น้องจินีกำลังเอิ่นดวงวิญญาณอยู่นะคะเงินที่พี่น้องนะคะ ทานมา
สีรวมสำนักทำบุญครับ
จ้า หมอลำบริเอาน้ำจ้าบาทเด้อนะคะให้พี่น้องให้ทีมงานเจ้าภาพเฮาใส่บาตรถวายพระมื้ออื่นเช้านะคะเพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อทุกบาทยางตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังหวะยั่งเนาะแม่เนาะนะคะ บุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกใดคือไม่ดอกพากันคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาคุณผู้บ่กิน เมื่อนี้เจ้าภาพทานอุทิศส่วน ผลผลา ส่งกุศลไปหาผู้พันตายเป็นผีเพราะว่าชีวิตเสีย ตายแล้วดินถมลางไฟเผากายเหลือแต่ดวงญาติพี่น้องเป็นทุกข์หอน อาวรณ์ ให้ว่าจมน้ำ จังได้ทำบุญสร้างอุทิศส่วน พ้นผาลา แต่งผาลาผลทานทอดสิ่งของไปถึง ทาน แล้วว่าสาธุเด้ออย่าไปนะจ๊ะ หากว่าดวงวิญญาณเจ้า เน่าแดนดังนี้ก็แล้วยาอยู่นาโลกเลือกปากป่าให้ตัวเจ้านั้นรับฟัง แน่เด้อ คือว่าในเมื่อนี้ ญาติมิตรมวลสหาย คือหอดหลายเหลือเกินได้เวินมา ทาง พี่ แต่เจ้าตายเป็นผี นับเมื่อไกลกันเยือนเดือนคนทางอย่างคน ที่ หากตกอยู่เมืองพี่ ขอให้ยอมมาลาเจ้ากูหน้าดอกปล่อยมา แน่เด้อ มาเด้ออีพ่อ วิจิตรละน้อยคุณแม่คำมูลนุชชุลี มาเบิงพี่น้องมาเบิงลูกหลานแต่งผ้าขาวผ้านามมาเบิงลูกหลานนะคะร่วมบุญร่วมกุศลในมือนี้ หากว่าดวงวิญญาณเจ้าเน่าแดนใด ก็แล้วยาอยู่นาโลกฝากป่าให้ตัวเจ้านั้นรับฟัง แน่เด้อ คือว่าในเมื่อนี้ ญาติมิตรมวลสหาย คือหอดหลายเหลือเกินได้เวินมา ทาง ที่ แต่เจ้าตายเป็นผี นับเมื่อไกลกันเยือนเดือนคนทางอย่างคน ที่ หากตกอยู่เมืองพี่ ขอให้ยอมมาลาเจ้ากูหน้าดอกปล่อยมา แน่เด้อ เมื่อได้ยินเสียงข่าวโฆษณาประกาศข่าวได้ยินเสียงยาวยาวขอให้นั้นรีบเลี้ยวมา พี่อย่าอยู่นา ญาติพี่น้องอยู่พี่ กำลังหวานน้อยใหญ่พอง ให้เจ้ามาลองหลับเอาส่วนบุญทั้งหลายด้วย แม่นเจ้าทรมานไม่ในอุบายพ้นโทษบุญกุศลส่วนนี้ให้พาขึ้นสู่สวรรค์ หาวิญญาณของเจ้านั้นเน่าอยู่คำคุ้มหน้าโลกตกอบาย ให้วิญญาณเกษมสุขให้ห่างไกลนอภัย ญาติพี่น้องอยู่โลกใต้ อะไรห่วงก็จำเป็นคิดอยากเห็นเจอพบแม่นบ่มี ทาน แผ่ว มันก็จำเป็นแล้วเหนียวความตายเป็นของเที่ยงแนวบ่ตายในโลกใต้ แม่นหาใดก็บ่มีเด้นอ แล้วว่ามาเด้อ มาเด้ออีแม่คำมูล นุชชุลี คุณพ่อวิจิตรละน้อย มาเอากองบุญกองกุศลเด้อ แล้วว่ามาเด้อ ขอ เชิญดวงวิญญาณท่าน ผู้จา ท่าน ลำบากยากกินเป็นไฉน ผู้อยู่หลังยังเป็นห่วงและอาลัย ท่านจากไปใจหงุดหงิดคิดอาวรณ์ วิญญาณนั้นจงให้หัน ขึ้นมา ก่ มารับพรทานพระคุณบุญกุศล จงย้อนกราบรับส่วนบุญเป็นคุณตน ญาติทุกคน ลูกทุกคน ยังเป็นห่วงดวงวิญญาณ โอ้ยเพิ่นว่าความตายนี่แขนคอทุกบาทยางเดียนอเตือนมือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง วิญญาณออกจากล่างมัจจุราชสิมาถึงกรรมของไผของมัน ของมันแบ่งกันบ่มี ใด ลมหายใจเบิดแล้ววิญญาณก็ว่างเปล่าหนอพ่อหนอหนอแม่หนอไผปากน้ำกะบ่เว้านอนนิ่งเจ้าอยู่เฉยลูกแลเต้ามนที่อยู่ทางหลัง เมื่อความหวังทนทุกเงาสัวกาเศร้า เคยคุยกันเคยเว้าไปมาดอกหาสวนบ่มูและเพื่อนตายจอยกับบ่เห็น เคยหลอกล่อพ่อแม่บูชา ภรรยาสามีโตหักแพงกายจอย ละคอยแต่ทางน้ำมองเศร้า เงาละทมได้ขมเขื่อนเดนอ ยืนคอยทางละตอนบ่เห็นหน้าเจ้าพานกายนัวพ่อหนอ เออ ขอ กุศลผลบุญที่ทำนี้ จงเป็นที่ ประจักษ์แจ้ง ทุกแห่งหน จงสำเร็จแก่ญาติมิตรทุกทุกคน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สัพพสัตว์ทุก ทั่วนาเทพารา จงอยู่ในกุศลผลบุญนา พ้นจากทุกป่าสบสุขทุกเวลา สมดังพ่อศรัทธาสมดังแม่ศรัทธา อุทิศให้ด้วยใจ เธอ สาธุเด้อหากดวงวิญญาณนะคะตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากดวงวิญญาณสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อสาธุมืออื่นเสามารับเอากองบุญกองกุศลและจังขึ้นสู่สวงสวรรค์สันดาวดึงส์เด้อนะคะมื้อนี้นะคะขอบพระคุณที่มาเจ้าภาพนะที่รู้ว่าเป็นการเซตสิ่งได้กองบุญนะคะในช่วง มหรสพสมโภชเนาะนะมืออื่นเสานะคะใส่บาตรตักบาตรนะคะแล้วก็จะเป็นการสวดพิธีนะคะวันนี้เสียงปรบมือสวยๆในที่งานเจ้าภาพเนี่ยค่ะ เจ้าภาพ
เอา บุ
สร้างบุญสร้างกุศลเมื่อไรสักใดให้ได้ขึ้นไปจากลอยเท่าพันเท่าเด้อนะคะอนุโมทนาสาธุบุญนำนะคะอีเมลนำปัจจัยแล้วก็แจ้งยอดให้ทางหมอลำนะคะปาเทีย
ครับผม
ในตัวดี
ในตัวดีสิบหกเมษ